Sing it with me, everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go. 'Cause it's one, one, one for the money.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอน โกง Line Rangers นะครับผมแบบมอนไม่ออกนะครับ ป้อมก็เปลี่ยนเป็นป้อมเพชรครับ ยิงไม่ได้นะครับ ป้อมยิงเราไม่ได้นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องมีนี่ครับ นี่ครับแอปนี้เลยนะครับ ES File Explorer นะครับ กดเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ ให้ว่าเมื่อเป็นแบบนี้นะครับผม Ranger คุณเก็บไว้ในไหนนะครับ ผมอันแรกเลยนะครับ ผมก็กดเข้าไปปั๊บนี่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลิงก์อะไรนะ ลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่ น่าจะสองตัวนี้หรือเปล่า ใช่นะครับ ใช่แล้วน่าจะสองตัวนี้แหละครับ ผมก็ให้เข้าไปที่ Android Data นะครับ เนี่ย Line Ranger เนี่ย อ่านชื่อไว้เลยนะครับ เผื่อไม่มีรูป เผื่อของใครบางคนไม่มีรูปนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็เข้า .res เลยครับ เข้าไป ถ้าใครไม่มีก็ให้ ตรงนี้เลื่อนออกมาเนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลย แล้วก็แสดงไฟล์ที่ซ่อนนะครับผม ถ้าใครไม่มีนะ แล้วก็เข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้พิมพ์ว่า sp นี่ อ้าว แบตจะหมด ก็จะเจอสองตัวนี้นะครับผม เนี่ย สองตัวนี้นะครับ ให้ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ไฟล์มันจะเหมือนกันนะครับเนี่ย สองตัวนี้กับสองตัวในนี้อ่ะ เนี่ย อ่านชื่อไว้ดีๆนะครับผม นี่ อ่านชื่อไปนะครับผม แล้วก็ให้ย้ายใส่เข้าไปเลยนะครับ วางทับหรือลบอันนี้ออกก่อนก็ได้นะครับ ค่อยวางนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในตัวเกมนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็มาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักด่านนะครับ เอาอมยิ้มแสนหวานก็แล้วกันนะครับ ได้ทุกด่านนะครับ ด่านแรกตัวมันจะออกมาแต่ป้อมมันจะเปลี่ยนอยู่นะครับผม เดี๋ยวลองเล่นด่านนี้ให้ดูดีกว่า คนไหนดี นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นป้อม เพชรแบบนี้หมดเลยนะครับผม ไอดีหลักขายไปแล้วนะครับผม ที่ลงคลิปที่ว่าสร้างกิลด์ไปนะครับ ขายไปแล้วนะครับผม ก็เลยมีไอดีรองนะครับผม เริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ ก็ ถ้ากากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ใส่อุปกรณ์เลยนะครับผม ที่ผมตีกิลเลสนั้นก็ว่า เทพเทพนะครับผม ที่จริงเวล 1นะครับผม บอสเวล 1นะครับ ก็เลยเก่งนะครับผม ผมก็เลยเก่งนะครับ ไม่ใช่บอสเก่ง นี่นะครับ ก็ ถ้ามาใกล้มันก็จะหายไปนะครับผม เนี่ย แล้วดูนะครับ ถ้ายึดแล้วนะครับ ปั๊บ นี่ก็จะป้อมก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวตัดดีกว่าเนาะ เรียบร้อยแล้วครับผม ค่าเสียงผมเบา <laughs> ถ้าเสียงผมเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไรครับ โอ้โห ข้าวโพดซะงั้นครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการโปรนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะทำอะไรหรือโปรอะไรก็ ติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ